เขาปรุงแล้วเลย
ใส่ยังไง
น้ำยานางกับพริกปลาแดกน้ำปลาผงชูรส เดี๋ยวมาใส่ นี่
เฮ็ดอิหยังก่อเมนู
เห็ดขาวเห็ดแกงผักหวาน
แกงผักหวานเห็ดขอนขาว
จ้ะใส่ไข่มดแดงน้ำ นี่กับเลยนี่ นี่กับไข่มดแดง
เจอครับฝีมือลูกไผ่ยายตึงครับวันนี้
เค็ม
อ๋อ
ถามันเดือดกันเดือดก่อน
เดือดก่อน
ผักขา
ไอ้ข้าวปั้นอยู่ไหนวะ ปั้นอยู่ไหนเนาะ
ไหน
เนาะ
ลอยอุ้มเห็นปึ๊ก
ไอ้ตึงพาไปเที่ยวมาท่าน
มากชมพู่มากันเปิ้นจะพูนข้างทางทางในรถ
ตึงพาแสบไปเที่ยวมาท่านบอก
พุ่นทาง
ใช่ข้าวปั้นมาก่อนเนอะเมื่อกี้ว่า
เออ เดินกดนะ
ข้าวปั้นมาก่อนเลยตึงนั้นมา ถ้าจะแสบไปเล่นมานี่ เฮ้ย ข้าวปั้นนี่
วัดดีจ้า
อ้อ
วัดดีจ้าเด้อจ้าจ้าจ้าอีแม่ว่าให้จ้าเด้อ
ว้า
จ้านี่เขาปั๊บเลย
เอาเอา
จ้านี่เขาปั๊บนะ
เอา
โอ้ยหลานอยากลองยืนบ่เนาะ
เอา เอา
อีหลานอยากลองยืนนี่
อืม
ตายแล้วขาลูกกู <laughs> นี่ เอามีดมาเนี่ยคงมีดมา
หอมแต้มหอมแต้ม
มีดมา
ปั่นไปนอนหรือหุ่นหุ่น อืม เท่าไหร่
นี่ผมยังตัดลงนี่
ยัง
ไอ้ข้าวปั้นก็จะเอาเนี่ยหนู
โอ้ย
ย่านย่านเมียให้ย่านมอหักเจ้าของ
ว้า
อีสา
อิจฉาแสบฉันบ่
ไอ้ข้าวปั้นอีอี
อืม
อืม
อิจฉาแสบฉันบ่
เอามามีด
อืม อิจฉาแสบเป็นไงนี่
ไอ้หลานี่
ไอ้ไอ้ขี้อิจฉานี่
ของมักลาเด้นี่ของมักลาเด้
เออนี่ดิเร็วเร็วเร็ว
อื ม
อืม เอิ้นแนว โอ้แสบอะไรเด้อนี่
เป็นเมียบอกน้ำนองยันเมียมองหัก
โอ้ไปเร็ว
นั่งนี้เลย
ก็ปั้นไปแล้วนะ
ไปลูก
อืม แล้วแต่แสบ แล้วแต่แสบ อืม
โอ้ยไปแดกนงฉันไปยิงคอม
แดกหอมมาหอดพี่เลย
อืม
มาทำกับข้าวต่อก่อนปะ ทำกับข้าวต่อปะ ทำกับข้าวตองเลย ทำกับข้าวตองเลย
นี่เราเขียดเหี่ยวเยอะเหรอทอดเอาทำไม
เฮ้ยหอมแก้มหอมแก้มหอมแก้มคนคน อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไปเลี้ยวหุ่น ไปเลี้ยวหุ่นน่ะขึ้น ใส่เห็ดลงไปแล้ววะ
จ้ะใส่แต่เห็ด
ใส่เห็ดลงไปแล้ว
เห็ดสุกเจ้าผักลง กับไข่
เห็ดสุกยากกว่าผักกันบ่
จ้ะ ใกล้จะจะเอาผักลงกับไข่มดแดงลง
ไข่มดแดงแค่ห่อ
สองห่อเหลืออยู่สามห่อข้างใน
ไข่มดแดงสองห่อ สูตรใดนี่สูตรไทยอยู่บน
จากสุดน้ำกัน
บ่เหมือนกันบ่
จ้ะ
เอา
ไปจะสุดเร็ว
แซ่บบ่ถ้าชิมอย่างเดียวแม่
กุ้ง
ให้เขาปั้นไหมแน่ แซ่บบ่แซ่บเนาะ
ลูกหลานจะเอาอีกกี่บ่รู้โอ๊ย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 เจ็บเจ็บจะเอาหัวหน้าไหมนั่นบ่กิน
ไม่กินบ่
มีวันแมวกินเห็นน้อง
โอ้ยปั่นมันบ่มัก ผลไม้เฮ้ย นี่แสบกินคนเดียวก็ไล่นะเนี่ยนะ
กินได้บ่
อืมหนำ เอามาเลยเอามาเลยมาชิมเลย มาชิมเลย เนี่ยของแสบวันนี้ ว่าให้กินเลย ว่าให้กินเลย เอาเว้ยเรียกกันของกันยังไงเว้ย เรียกของกันยังไงเว้ย
กินตั้งแต่เขาตั้งแต่กิน
หมอ เรื่องกันยังไง
กินยังกิน
อืม
อยู่มือบอก
หวานจังเลยเอ๋อ อืม เว้ย หวานถึงบ่ หวานถึงบ่ อืมเดี๋ยวมาให้กับเขากันเด้อประเทศนี้
ใส่ผักลงไป คนก่อน
ผักหวานไหมเทน
ผักหวานนี่แม่ซื้อมาจากตลาดจ้ะ
หวานผู้อยู่บ่
น่าจะแม่นมันอาจจะเป็นคอปู ผักหวานกับผักอีตูกับผักขา
แมน ผักหวานเขาผู้แมนหรือผักหวานผู้อ่ะ
อืม
มันหวานแท้นี่
หอมกรอบ หน่อย ใช่จะใส่ไข่มดแดง นี่คือ
เอาด้วยไข่มดแดง
อ๋อ คนแล้วก็เท ชิม
เรียบร้อย ใส่ของขาวใส่ผักหวานใส่ไข่มดแดง
อืม
บ่ายลูกไผ่เยอะตึงครับอืม
เออใช่เอาคนมามันมัน
ผลเห็ดครับ
จิ้ม นะ อืม
นี่เลย
เชียบแล้ว
ที่
โอเค
เรียบร้อยครับ เจอกันตอนกิน มีทอดเขียด ทอดเขียดแห้งครับ นานเจอกันจัดเต็มทีเลยเมนูต่อไปก็ ปล่อยไข่มดแดง แล้วทอดใหม่หลาย
เนาะ
อืม ก็ทอดไข่มดแดง รออีกหนึ่งเมนูครับ ชมเมนูต่อไป เมนูต่อมาครับก้อยไข่มดแดง
อืม
มาเศร้าบาท
หืมแม่นบ่
งานสามโมง ก็หกสิบบาทนี่นี่ นี่พี่นางก้อยไข่มดแดงสู้กินครับมันสิแซ่บบ่
เสียบบ่ล่ะ เสียบบ่
สู้ฝีมือยายตึงได้บ่ ลูกไฟยายตึงเลย
อ่ะ หกสิบบาท
เออ
จำนี้
หลายอยู่นี่
อ่ะ ผักเด้อ
จะหั่นหอมหอมมี สะระแหน่ผักต้นหอม หอมเปรย์แล้วก็ ผักชี
อืม ใส่เลย นี่ นี่นะ
แล้วก็พริกขั่ว
เผ็ดเผ็ดปะ บ่เผ็ดแล้วเนาะ
เขาว่าดีนะเอ๊ะตามสูตรเลย
รส ตวงบ่ พอว่าใส่หลายๆจั่งแซ่บ
หลายแซ่บหลาย
อืม อืม พอมันสิเค็มใส่อีกใส่
เค็มได้หลาย ปลาแดกนิดหน่อยบ่ปลาแดกใส่อยู่บ่
ใส่น้อยๆจ้ะ
อยากแพ้เอาเลยเอาสูตร
จ้ะ
สูตรไทยบ้านโพนเลย
อืม ปลาแดก แม่ยังบ่ปรุง ใส่เลย อืม เดี๋ยว แซ่บบ่บุ
ไข่มดแดงแซ่บๆอยู่แล้ว คลุกน้ำผักหวาน
อืม
แซ่บบ่
เดี๋ยว
เออซิม
ชิมดู อ่ะลองก่อน เอาใส่หยังไงบ่
เอามือซิมเลย
ชิมน้ำ แซ่บอยู่เด้หักจางจักหน่อย มันยังบ่ทั่วคนหน่อย
ดีแล้ว
เอายังใส่อีก
ผสมได้ไหม มึงสิบ่
มะนาว
นัวแล้ว เดี๋ยวมากันนะ
เหลือแต่ส้ม
ไม่เอา
น้าห้อย
ไม่เอาฮะ จับเลย
ข้างนอกตู้เย็น ไปแล้ว อืม นักส้มไรก็ใส่อีกซิมก่อนให้ที่สมกด
ตามแบบฉบับเลยมาที่ไหน
อืม เอามาแล้วแม่
หอยยังแม่
ไอ้ขม
ผมบ่ต้มบ่
อ่ะ
ที่เบิ่งกันไหม
ซิมได้ อืมแซ่บแล้ว
เดี๋ยวแล้ว
จ้ะ
โอเค
ได้เลย
พร้อมกินเลยทีนี้ นี่ครับ ผักหวานแกงเห็ดใส่ไข่มดแดงอีก ยำเลยมือ
ไม่อาบน้ำก่อนบอก
แซ่บ
อย่างเงี้ยเข้ามา
นี่ครับเดี๋ยวครับกับเขามื้อนี้แซ่บๆ
เออ ใครนี่ใครนี่
ไผวะ ไผเบิ่งแซ่บขี้ลือวะน่ะโอ้ยมีแซ่บขี้ลือพร้อมมื้อนี้ ไผกันน่ะ โอ้ย
ผมกระเป๋าช่วงกระเป๋า
ว้า กำลังขี้ลือ อืม แกงเห็ดใส่ผักหวานใส่ไข่มดแดงครับ
มันยามกินเป็นเนื้อมันไม่กินข้าวเราหาเอาข้าวมันนะ
มันมันมันมีระเบิดปอนไม่จุกกินเอง
อืม
ผักหวานภูผักหวานป่า
นะ ทำช่วยพอละตดบอก
มันตดมันตดดังมันโหย
เอาของมันอืมมันคือแบบว่า
ยายยายมันกระหัว
คือแบบว่า
นั่งรถไปนั่งรถมาดังพูด <laughs> อีดื้อ
ก็คือคนอ่ะ
ไอ้เปิ้ลนะ ตัวดังๆนะ กินมันนะ
ก้อยไข่มดแดงเราเนี่ย
ไอ้ปู่มาแล้วหอมปู่ยังหอมปู่แล้ว จุ๊บปู่แล้วปู่ไม่โกนหนวดนะปู่ไม่โกนหนวด
นี่ทอดเขียดแห้ง
ยันยุ่งกัดมันน่ะ
กับทุกอย่างครับ กับ
แอปเปิ้ลเพื่อตกวะไอ้พ่อเอาแล้ว
จะเละ
อย่าจนพ้นเจ็บ
ข้าวเหนียวหรอก
ผักหวานสดๆอยู่แม่ง
ผักหวานใหม่ๆผักหวาน อู้เขา
หวานภูเขา
ห้าสิบบาทไม่ได้
ได้ฮอทดอกหรือบ่สนใจข้าวเหนียวหรือ
หวานปลาเนาะ
ลูกฝรั่ง
บ้านเขาพูดเขาหวานปลาอยู่แล้ว
นี่แม่นดอกมันขายของตลาดแล้ว มันเถอะ
ที่หลาอมนี่หยัง
ฮอทดอกแม่
มันบ่มีอันมากัน มักอบบุญ เน่าๆมันจะเอาไหม จะบ่มาแอปเปิ้ลกว่า อืมกินตุ้มก็อยากกินหยัง โอ้กินปิ้น
แซ่บ น้องไปส่งวะ
เอาไปทางเพื่อนมา นี่นี่คือ กินกันมากแม่
โอ้นั่งโลด
หวานหอมดีเนาะ
เดี๋ยวพอเขาว่าไง
อย่าใส่หัวน้องแม่
เลี้ยงคิวอยู่ห่ะ แม่ได้ว่าจะไปปรึกษาลูกน้องใบลูกหวัง
ไปอยู่บ่
ใหญ่แม่หลังก็เพีย
ไอ้เอ๋นะเนี่ยนะ
แม่อีรอดว่า
ไอ้เอ๋นะเนี่ยนะ
ข่อยยังทำข่อยบ่บอกต่อ
ไอ้เอ๋นี่นะหอมแก้มก่อน
แม่มัน
หอมแก้มก่อนเนาะหอมแก้มก่อนนะ
กระดูก
หอมแก้มก่อน
พ่อใหญ่
หอมแก้มก่อน
พ่อใหญ่
มันคนมักไหลแห้งนะงั้นบ่มีห้างอีกค่ะไปเปิดห้างนี้ที่ห้างที่แค่เปิดมากว่า
อืม
จงไว้เห็นมันมาดู
บ๊ายบาย